ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้อาตมาภาพขอร่วมศึกษาในคำว่า คนมีบุญและคนมีกรรม คนมีบุญจะดูง่ายไม่ใจต่ำ จะแสวงหาโมกขธรรมไม่ซับซ้อน ผิดกับพวกชอบก่อกรรมมาตัดรอน นอนผวากล้าทำชั่วไม่กลัวกรรม คนที่มีบุญจริงๆแล้วดูง่าย หน้าตาจะดูสดใส จะมองโลกในแง่ดี จะใฝ่หาโอกาสที่ดีในการสร้างบุญสร้างกรรมที่ดี และก็แสวงหาโมกขธรรมมาใส่ใจตน โมกขธรรมนั้นก็คือ ความหลุดพ้นโดยพิจารณาถึงความว่างเปล่า ก็คือนิพพานนั่นเอง จะเป็นดั่งเข็มทิศนำทางเราให้ก้าวไปบนหนทางชีวิตได้อย่างเที่ยงตรงและดีงามได้ เพราะรู้อยู่เต็มอกรู้อยู่เต็มใจว่าโอกาสที่ดีๆไม่ได้มีเข้ามาหาเราบ่อยๆนัก เพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่ฉลาดจึงไม่ยอมที่จะละทิ้งโอกาสที่ดีของตนไปให้เสียเปล่า จะพยายามสร้างคุณค่าให้กับชีวิตตนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ผิดกับพวกที่วันๆมีแต่คิดที่จะก่อกรรมทำเข็ญเบียดเบียนผู้อื่น ให้ได้รับความเดือดร้อนอยู่ล่ำไป ไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับชีวิตตนเองเลย ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วชีวิตมันก็จะไม่มีประโยชน์ไม่มีความหมาย แหละล่ะ สู้ไม่ต้องเกิดมาสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น หรือไม่ต้องเกิดมาให้มันหนักแผ่นดินจะไม่ดีกว่าหรือ ถ้ามีชีวิตแค่เกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ได้สร้างคุณงามความดีไว้ประดับโลกใบนี้บ้างเลย หรือที่ยิ่งหนักไปกว่านั้น คือกลับไปก่อกรรมทำเข็ญเบียดเบียนคนอื่นให้ได้รับความเดือดร้อนนี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว ไม่ต้องเกิดมาให้มันหนักแผ่นดินให้มันเดือดร้อนคนอื่นหรอก อย่าเกิดมาเป็นภาระสังคมภาระโลกสิ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กาฝากสังคมกาฝากโลกเนี่ย เราทุกคนคงไม่ได้เกิดมาเป็นกาฝากหรอกนะ ถ้าเกิดมาแล้วมีปัญญาใฝ่ในทางนี้ ชีวิตก็ไปตามกันและตามกรรมแล้วกัน กรรมใครก็กรรมมัน ทางใครก็ทางมัน คนมีบุญไม่ขุ่นเคืองง่าย เรื่องไม่เรื่องมาก สังเกตจากที่หน้าตาจะยิ้มง่าย ไม่เคืองขุ่นเรื่องเล็กน้อยด้อยค่าใคร สังเกตได้จากใฝ่หาแสวงธรรม ใจมีธรรมซึมซับหลักธรรมชาติ เป็นโอกาสเร่งไขว่คว้าอย่าหันหลัง หมั่นสร้างบุญไม่ต้องลุ้นเพราะถูกทาง ไม่ปล่อยวางงานบุญที่ก่อต่อต้นทุน เหตุแห่งบุญคือต้นทุนหนุนชีวิต หากทำผิดชีวิตจะหมุนหมดทางลุ้น หยุดก่อกรรมที่ควรทำคือสร้างบุญ มายืดหยุ่นผลกรรมเก่าเราเคยทำ คนมีกรรมถ้าอยากรู้ดูไม่ยาก ความใคร่อยากเกิดจากตนคนสร้างสรรค์ จากกรรมชั่วที่ตนเองได้เคยทำ กรรมกำหนดเป็นบทเรียนไม่เปลี่ยนไป ใครศรัทธาอย่ารอช้าจะไร้ผล ถ้าโอกาสมันผ่านพ้นหมดความหมาย กลายเป็นคนบ่มิไก ไร้ยางอาย กว่าจะรู้มันก็สายแก้ไม่ทัน ใครตื่นไวชีวิตนั้นจะไร้ทุกข์ จิตบริสุทธิ์ทรงคุณค่าสืบสานฝัน กำหนดทางเร่งสร้างคุณอย่างมุ่งมั่น รักษาใจอย่าไหวหวั่นให้คงเดิม จิตศรัทธากลับเพิ่มพูนสูงส่งได้ เริ่มต้นดีจะมีชัยไม่เก้อเขิน กรรมกำหนดบทชีวิตให้ก้าวเดิน จะเจริญหรือจะล่วงดวงเราสร้างเอง ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร